ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรารออีกสักแป๊บเดียวค่ะรอพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านเนี่ยมาเข้าร่วมงานกันก่อนเลยสำหรับตอนนี้เรียนเชิญทุกท่านนะคะ สามารถเข้าไปรับนะคะเป็นเครื่องดื่ม หรือว่าจะเป็นอาหารว่างแล้วก็นั่งบริเวณด้านหน้าได้เลยค่ะจับจองที่นั่งนะคะที่บริเวณด้านหน้าได้เลย เดี๋ยวอีกสักครู่เดียวจะเข้าสู่ช่วงพิธีเปิดกันแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
งั้นเรากลับมาก่อนนะวันนี้เราพูดถึงแรดก่อน ก็แรดเคยเรียนมาเนี่ยเขาบอกว่า จุด critical point เนี่ยอยู่ที่500ตัว ถ้าคนเราเหลือ500คนเนี่ยก็ จะดึงขึ้นมาได้ extinct ได้เลยสูญพันธุ์ได้เลย นะครับ นั้น แรด อันนั้นนะ สุมาตรากับ แรดชวาเนี่ย100ตัวเนี่ยก็ถ้าไม่มีปาฏิหาริย์หมายถึงว่าบางทีก็อาจจะสามารถที่จะโคลนนิ่ง คือต้องใช้เทคโนโลยีการสืบพันธุ์เข้าช่วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำเชื้อหรือว่าสเต็มเซลล์ หรือเซลล์ somatic คือเซลล์ร่างกายที่จะเอามาใช้วิทยาการทำให้มันขึ้นมา เป็นแรดในจินตนาการเลยแรดปกติต้องมีเกราะ แล้วก็มีนอน เกาะเขาเนี่ยไปครับคุณอิ๋ว วันนี้ผมเป็นอาจารย์คุณเป็นนักศึกษาไปทำเป็นยาจีน ซึ่งจะไปช่วยโดบช่วยอะไรเราก็ไม่รู้นะ มันก็เลยซวยไป ทั้งตัวไม่เอาอะไรเอาแต่เนี้ย ตัดไป หลายล้านบาทนะ ของเรามีนะ อยู่ในตู้เซฟ อยู่ ครับเพราะในอดีตเรามีแรดอยู่ ครับก็ เรามีแรดขาว2ตัวนะฮะคือคุณฮอนแล้วคุณกอย่านะฮะอายุ28กับ22ปีนะครับ ก็เราเลี้ยงมากว่า18ปีเพราะว่าเขามาตั้งแต่ เป็นผู้ก่อตั้งไนท์ซาฟารีเลยมา เป็นผู้ก่อตั้งเลยนะครับ แล้วแรดเนี่ยมันเป็น Big Five ของแอฟริกา Big Five มีอะไรบ้างคุณอิ๋วนักเรียนอิ๋ว ขอท่านสื่อมวลชนได้นั่งรถเข้าไปชมกันครับ ครับวันนี้ก็อยากจะให้เรารักแรด แล้วก็ อย่าลืมแรดนะครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แบบสูงอะได้แบบ
เรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ สามารถเก็บภาพได้เลยนะคะ
โอเคค่ะหนึ่งสองสาม
เบี้ยวเป็นไรเลยวันนี้
อีกรูปนะคะหนึ่งสอง
เอาละค่ะ และเดี๋ยวเราจะขอ
หนึ่งสองสาม พี่หมอ acting หน่อยค่ะ สาม เชิญค่ะ
เดี๋ยวเราขออนุญาตถ่ายภาพนะคะให้กับพี่ๆสื่อมวลชนได้
เราแรกก่อน
ตัวอะไรนะ ไบซันค่ะ เพิ่งเกิดลูกใหม่ที่เราที่เดียวในประเทศไทย
ไม่ใช่ ไปแล้วรถออกแล้ว ไปงาน
บริเวณด้านขวามือค่ะจะเป็นน้องฮอน
ไฟออกก่อน
จะเป็นแรดขาวเพศผู้นั่นเองค่ะ
ดังไหม
เดี๋ยวสักครู่นะครับ เจ้าหน้าที่ข้างในกำลังปล่อยออกมานะครับ
และแอบเห็นว่าน้องกอหญ้า
20 ปีนะครับ สี่เหลี่ยมนะครับ แทะเล็มตามพื้นหญ้านะครับ เป็นพวกวิตามินนะครับผม
คณะอย่าถอยหลัง ลองมาลอง
แล้วเดี๋ยวรอสักครู่เดียวนะคะ เดี๋ยวน้องจะมาปรากฏตัวบริเวณด้านในใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
กินตามพื้นดิน
อันนี้น้องฮอนค่ะ
ครับ น้องกอหญ้าครับ
จะเห็นว่าน้องกอหญ้าตัวใหญ่กว่าน้องฮอน
ครับ
ใช่ไหมคะ ตัวผู้หญิงนะคะ จะรู้สึก น้องจะตกใจไหมคะ
กอหญ้านี่จะค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ เจอแบบคนเยอะ
น้องกอหญ้า
สำหรับพี่ฮอนนี่ค่อนข้างจะนิ่ง
ก็จะ
ชื่ออะไรนะ มาลูกมา
เออ บ่กินเลย
ตัวเมีย เห็นเลยว่าเป็นตัวเมีย เอาละน้อง ขอลุง
อยู่ประมาณเท่าไหร่นะ
หันหลังให้นะ
ทำไมอ่ะ
แคบออก
ลูกจะไม่สวย
ก็จะถ่ายข้างหลังเนี่ย
เอากินแล้ว
โอเค มัมมัม
จะเห็นว่าน้อง
อีกได้หนึ่งคำถ้วน
มากเลย แล้วก็เป็นจุดเด่นที่หลายๆ คนเนี่ยอยากจะล่าน้องเพื่อที่จะชิงงอตัวนี้เลยใช่ไหมคะ โอ้โห ปกติน้องมีนิสัยยังไงคะ
ขี้เล่น
จะมีนิสัยก็คือ เอาง่ายๆ ก็คือกินนะครับ กินแล้วก็
แรดใช่ไหมคะ ค่ะ โอ้โห อยากจับมากๆ เลยนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะ เราจะให้พี่ๆ นะคะทำข่าว อย่าไปทักน้องนะ น้องไปเลย ก็อยู่ที่สองตัวค่ะ แล้วก็ในประเทศไทยเรามีแรดอะไรอีกคะ
ก็มีแรดอินเดียอยู่ที่ตรงนี้
แล้วเรามีวิธีการเลี้ยงน้องยังไงคะ ได้ค่ะทดสอบได้เลยค่ะ นี่น้องกอหญ้าก็มาปรากฏตัวอยู่บริเวณตรงกลางแล้วนะคะ น้องกอหญ้า ก็เป็นกิจกรรมบุฟเฟ่ต์แรดนั่นเองค่ะ
หนึ่งสองสาม ทำท่าได้นะคะ
จะเห็นว่าน้องตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็น่ารักมากๆเลยอย่างที่บอก
ใช่ ต้องหมั่งตักไปแล้วแหละ เพราะว่าเรานั่งแทนที่เขาไง เอามาตัวมันน่ารัก ไม่ต้องพูดเยอะกว่าพี่มาอีกอ่ะ
ได้นะ
เดียวเดียว
โอเค เผื่อบางทีอาจจะแบบสบายกว่าไปทำงานอะ
อร่อยเหรอ นะ อร่อยสิมันจะดวงอะไรนะคะแต่พอถ้าพี่มัน ดีเองยิ้มเองเฉยๆอร่อยค่ะ แต่มัน ไอ